สวัสดีค่ะ วันนี้ รวมตัวกับ เพื่อนมาจากกรุงเทพนะคะ มาเยี่ยมแล้วก็มาเที่ยว ที่ระยองค่ะ แล้วก็นัดกับ พี่สาวที่อยู่ในตัวเมืองระยอง รวมทั้งตัวเราด้วยหลายๆคน ก็เลยชวนกัน ไปทานอาหารทะเล ริมทะเล หาดตะกวนค่ะ หาดตะกวนที่ เขตมาบตาพุดค่ะ จังหวัดระยองค่ะ อันนี้เป็นริม ริมทะเลนะคะ แถวริมทะเลนี่ก็จะมี ชาวบ้านนะคะ มาเห็นมานั่งตกปลากันนะคะ มีร่มมีตกปลากัน หลายจุดเลยค่ะ บางคนก็มาผูกเปนอน เพราะว่าริมทะเลนี่จะมีลมเอื่อยๆค่ะ วันนี้เย็นๆเนาะ จะสังเกตว่าจะมีคน เอ่อ ใต้ต้นไม้นี้จะมีผูกเปบ้าง เอ่อ มานั่งตกปลาบ้าง จะเห็นรถจอดอยู่ริมถนน ข้าง ข้างริมทะเลนี้เป็น ทางยาวเลยอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็น ที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดค่ะ ไกลๆลิบๆนู่นค่ะ ซึ่งตรงนี้นี่จะมีเรือตรงเนี้ย ตรงนี้เขาจะมี เลี้ยงหอยแมงภู่ด้วย นะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ จอดรถนิดนึง จอดรถแป๊บหนึ่งค่ะ อ่า ถึงแล้ว จอดรถแล้วค่ะ มาตกปลา มาตกปลา อันนี้คลื่นยังไม่แรงเท่าไหร่ เรือตะแคง ดูเรือตะแคงหน่อยสิ เรือจอด อันนี้ริม ริมทะเล แถวหาดตะกวนมาบตาพุดค่ะ ได้ปลาไหมคะ ยังไม่ได้เพิ่งมาเหรอคะ อ๋อ อันนั้นที่เขาทำดำๆเลี้ยงหอยเหรอคะ อ๋อ หอยแมงภู่ ดำๆนู้นเป็นแผงนะคะ หอยแมงภู่นะคะ เป็นแหล่งเขาเลยเนาะตรงเนี้ย อากาศดีจังเลยอ่ะ อันทางโน้นนี่เป็นหาดอะไรนะคะนั่น ทางโน้นนะคะ เขาเรียกหาดอะไรนะ แต่เขาเรียกหาดตะกวนไหมคะแถวนี้ หาดตะกวนน่ะ เออ มีเรือมีอะไรนู้นนะคะ ไกลๆหาดตะกวน นี่ค่ะ โอ้ บรรยากาศดีจังเลย ลมเย็นดีจังเลย โอ้ย น่านอนอ่ะ <laughs> น่านอน น่านอน เนาะ อยู่บ้านร้อนมาก แดดมันเปรี้ยง นู่นดำๆนะคะ แผงดำๆนั่นน่ะ เขาเลี้ยงหอยนะคะ หอยแมงภู่ค่ะ อันนี้มาทานข้าวร้านโน้นค่ะ ร้านนัชชาซีฟู้ด ไปแล้วค่ะ ขอบคุณจ้า นี่มาทานข้าว ร้านข้างหน้านี่ค่ะ นัชชาซีฟู้ด ได้เยอะไหมคะ
ยังครับยัง
<laughs>
ปลาไม่ค่อยมี
เออ วันนี้แล้วแต่บางวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
น้ำไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ
น้ำไม่ขึ้น
แต่ลมเย็นดีนะคะวันนี้ มีอาหารอะไร โอ้ มีหอย อันนี้หอยอะไรอ่ะ อ๋อ หอยตลับ อันนี้หอยอะไรนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ ไปดู ไปดูเขาตกปลามาค่ะ ไปดูเขาตกปลามา เขาบอกวันนี้ปลาไม่ค่อยมี
ก็ลมดิ
นะลมแล้วมัน มันน้ำ เขาเรียกว่าอะไร น้ำยังไม่ขึ้น
น้ำมันนิ่ง
อืม
วันนี้วันนี้ดูดูใบไม้ดิพี่ยังไม่หวิวเลยอ่ะปาล์มเนี่ยมานี่ไง เออเดี๋ยวดูก่อนอ่ะคุณเมา
เอาของกินก่อนค่ะ
โอ้โห
มาแล้ว
ก็ไม่เดียวหรอกค่ะแปดสิบ
ขากลับค่ะขากลับ
ร้อย
ขากลับจากระยองนะคะ นี่ขากลับ
แดดร่มลมตก
โอ้ยฝนตกหรือเปล่า ทำไมฟ้ามันแปลกๆ เหมือนมืดมืดฝนตกหรือเปล่าตรงบ้านพี่เนาะ
ไม่ตกหรอกมันสลัวสลัวเป็น
อ๋อ ถ้าตลาดนัดอะตรงนั้นอะก่อนจะถึงบ้านพี่อะตรงปั๊มปตทอะถ้าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยคนจะเยอะมาก
อืม
มีคนเยอะแค่วันเดียวนี่แหละวันอาทิตย์
วันธรรมดา
วันธรรมดาโอ้ยหลอมแหลม พี่ถึงบอกว่า เขาบ่นกันไงแม่ค้า
ก่อนเยอะทุกวันเหรอ
ใช่ ขายดี เดี๋ยวนี้เหรอโอ้ มันไปตามยุคตามสมัยเนาะ
ไม่คนมันไม่มีกำลังซื้อนะดอน
ใช่ กำลังซื้ออะคนหายไปไหนถามก่อน
เขามาอยู่ต่างจังหวัดก็จะ
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ก็คนแฝงอ่ะ
อืม
คนแฝงมาอยู่ระยองเยอะ พอพอแบบไม่มีงานทำหรืออะไรเงี้ยเขาก็กลับถิ่นฐานเขาไง
อืม
นึกออกปะ เขาก็กลับถิ่นฐานบ้านเกิดเขาอะ
ก็เหมือน เหมือนเหมือนพี่เป๊กบอกอะคนระยองจริงๆมี
ใช
มีสี่มีสามแสนคนแต่แต่แฝง่
่ ใช
เป็นล้านนะ
ใช
คนแฝง่นะเป็นล้าน
ใช่ นั่นแหละเป็นประมาณนั้นแหละ แฝงเยอะมากด้วยที่เนี่ย
อืม
อันนี้ขากลับ